จากคำถามความรักจำนวนมากมายค่ะที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจเต็มรูปแบบของพวกเราค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะและนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์มาแล้วค่ะ
ค่ะชื่อตอนบาดหัวใจมากเลยอะความกระทันหันเกิดขึ้นอีกแล้วหมดรักแบบไม่ทันตั้งตัว
โอ้โหจริงเหรอ มันเป็นไปได้จริงแบบพี่อ้อยกับการที่คนคนหนึ่งแบบรักกันรักกันรักกันมาแล้ววันหนึ่งบอกว่า หมดละไม่รักละ
จริงๆอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่รู้สึกเฉยๆแต่คนหมดรักอะจริงๆมันมีสัญญาณนะใช่ๆค่ะมันมีสัญญาณบางอย่างที่รู้สึกว่าทำไมเราไม่ว้าวเท่าแต่ก่อนนี้กับการเจอกันนะคะแต่อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บหนักอยู่แล้วล่ะเพราะคิดว่าความรักของเรายังดีอยู่ไม่ใช่หรือเหมือนที่เรามักจะได้ยินประโยคนี้บ่อยๆอยู่ดีๆเขาก็บอกเลิก
อาจจะหมดมาตั้งนานแล้ว อืม
ถ้าอยู่ดีต้องไม่บอกเลิกแปลว่าเราเข้าใจผิดคิดว่าอยู่ดีหรือเปล่านะคะน้องบอลค่ะ คบกับแฟนมา10ปีตัดสินใจมาอยู่ด้วยกันได้2ปีไม่ได้จดทะเบียนหรือว่าแต่งงานนะครับเราอายุ32เท่ากันที่ผ่านมาก็รักกันดีมาตลอดผมทำงานอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยได้เจอกันครับ 2-3 เดือนเจอกันทีจนปีนี้ผมย้ายงานก็เลยได้มาอยู่ด้วยกันเต็มๆผมกลับมีความรู้สึกว่าคนนี้ยังไม่น่าจะใช่
อ
อ้าว
ืม
เป็นคำถามในหัวอยู่ตลอดเลยว่าคนนี้ใช่หรือยังเนื่องจากวิธีคิดหรือการกระทำของเขาบางทีเหมือนไม่ค่อยตรงใจผมเหมือนวิธีคิดมันไม่เหมือนกันแต่เขาดูแลผมดีนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยพูดก็เลยปล่อยผ่านไปเรื่อยๆไม่อยากทะเลาะเพราะด้วยเวลาที่อยู่ด้วยกันก็น้อยอยู่แล้วจนวันนี้ผมได้คำตอบแล้วว่าคนนี้ไม่น่าใช่แต่ก็ยังไม่ได้คุยให้เขาปรับเปลี่ยนหรือบอกความรู้สึกให้เขารู้อันเนี้ยคือผมมาคิดทบทวนอยู่กับตัวเองผมควรทำยังไงต่อดีผมควรจะบอกเขาไหมว่าให้ปรับอะไรแต่อีกใจก็กลัวว่าต่อให้เขาปรับผมก็คงรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้สับสนมากๆกลัวจะเสียเวลาไปเรื่อยๆความคิดเรื่องอนาคตไม่มีในหัวเลยทั้งเรื่องแต่งงานหรือการมีลูกหรือต้องปรับใจตัวเองเพราะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรือทำอะไรที่ไม่ดีขนาดนั้นรบกวนด้วยนะครับตอนนี้คิดไม่ออกจริงๆเลยพาให้ตอนนี้สงสัยว่าอาการแบบนี้คือหมดรักรักอิ่มตัวหรืออะไรกันแน่แล้วควรแก้ไขยังไงดี
คือเอาจริงๆเราก็เหมือนกับเข้าใจน้องบอลเหมือนกันนะคะว่าความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นได้
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึง ความผิดพลาดแล้วกันเนาะที่พี่ยังรู้สึกอยู่ดีว่ามันจะต้องมีความผิดพลาดบกพร่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับกรณีของน้องบอลก็คือเวลาที่เรารู้สึกอะไรแล้วเราไม่พูดกัน คือพี่ว่าเราต้องไม่คาดหวังเนาะว่าคนที่มาอยู่กับเราจะต้องคิดเหมือนกันไปทุกอย่างเห็นเหมือนกันไปซะหมด
ค่ะ
ความต่างมีได้นะคะแต่ถ้าเรารักกันล่ะเราจะหาวิธีปรับจูนความต่างนั้นที่ทำให้เรายังอยู่ด้วยกันต่อไปได้ แต่เริ่มต้นจากจุดที่น้องบอลคิดว่า ไม่เห็นเหมือนกันเลยคือเป็นแฟนกันมา10 ปีนะมาอยู่ด้วยกัน2 ปีแปลว่า2 ปีนี้เนี่ยก็เลยมีโอกาสได้แบบใช้ชีวิตกันแบบจริงจังมั้งถ้าเดาแล้วมันก็เลยเห็นอะไรกันมากขึ้นแต่พอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าไม่เห็นตรงกันเลยไม่เห็นตรงกันเลย แล้วเราก็ใช้วิธีแบบเงียบๆทบทวนกับตัวเองไม่อยากทะเลาะกันหรืออะไรใดๆจนปล่อยให้เวลามันมาถึงตรงนี้ถึงความรู้สึกเป็นแบบนี้ พี่ว่ามันแอบไม่แฟร์สำหรับอีกคนนึงเหมือนกันเพราะเขาคงไม่รู้เลยอะว่ามันมีอะไรบ้างนะ ที่บอลรู้สึกว่าไม่เหมือนไม่ตรงไม่ชอบไม่ใช่ จนมาถึงวันนึงเราตัดสินเขาไปแล้วอะ แล้วพอถึงวันนึงพอตัดสินไปแล้วอะ พี่ก็เข้าใจเขาว่ามันเลยอาจจะกลายเป็นว่าแบบเอ๊ะหรือว่าวันนี้ ไม่ว่าอะไรไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงปรับยังไงเราก็ไม่มีทางที่จะแบบกลับไปรู้สึกดีเหมือนเดิมหรืออยากจะไปต่อได้แล้ว
พี่ว่าน้องบอลต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่รักกันไม่ได้แปลว่ามันตรงใจโดนใจกันอยู่ตลอดเวลา
เหมือนกันทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ใช่กันไปหมดเลย
ถูกค่ะแต่เพียงแต่วันนี้นะสิ่งที่ชัดเจนสุดคือพี่ว่าบอลไม่ได้รักเขาแล้ว จริงๆหรือว่าถ้ามันมีก็เป็นแค่ความรับผิดชอบต่อความรู้สึกเขาอะเพราะคนเรานะคะถ้ารักกันมากนะต่อให้มีบางจุดที่ไม่ใช่ก็พยายามจะใช่ให้ได้อะ
บางคนนะโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ก็พยายามจะแบบไม่ได้ไม่ได้มันต้องดึงดันไปกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความรัก
ถูก ใช่ และอีกอันหนึ่งพี่รู้สึกว่ามันมีความไม่แฟร์ในความสัมพันธ์นี้เพราะบอลเอาแต่ใจมากคือไม่คุยอะไม่คุยลองอยู่ไปเรื่อยๆดีนะพี่หรือเราควรจะไปบอกให้เขาปรับบอลมั่นใจได้ยังไงว่าเราเองไม่มีส่วนที่ต้องปรับ ใช่ป่ะคะคนเรารักกันไม่มีใครสมบูรณ์แบบเรารักกันในข้อดีบางทีข้อเสียบางข้อเราต้องต่างฝ่ายต่างปรับด้วยกันทั้งนั้นบอลทำเหมือนว่า ไม่อะผมไปบอกเขาดีไหมให้เขาปรับ หรอ อย่าแล้วข้อดีข้อหนึ่งของน้องเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเขาปรับแล้วผมไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมล่ะ ใดๆก็ตามแสดงออกซึ่งความรู้สึกตรงๆเปิดใจแล้วคุยกันดีที่สุดการที่น้องประวิงเวลาไปเรื่อยๆน้องคะจำนวนน้องคบกับเขา10 ปีอะน้องดึงชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งมา10 ปี แล้วก็บอก ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวจะเป็น11 ปี12 ปีแล้วว่ามาวันหนึ่งน้องบอกว่าจริงๆฉันไม่ได้รักเธอมาตั้งนานแล้วเข้าใจหรือยังคะมันไม่แฟร์ต่อหัวใจของอีกคนหนึ่งเลยคนเราไม่รักกันก็ได้นะไม่ถูกใจกันก็ได้นะแต่บอกตรงๆอย่าใช้วิธีการไม่เอาบอกไปแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรไอ้สิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้คนคนหนึ่งเสียเวลาชีวิตกับเรานานขึ้นไปอีก
ค่ะที่สำคัญที่สุดคือถ้าจะคุยกันอย่างที่พี่อ้อยว่า ต้องเปลี่ยน mindset ก่อนเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่คุยกันเพื่อบอกให้เขาปรับให้ถูกใจฉัน
ค่ะ
ถ้าเกิดบอลคิดอย่างนี้อยู่เนาะเมื่อกี้อย่างที่พี่อ้อยบอกอะค่ะบอลคิดว่าเขาต้องปรับคนเดียวเหรอ
ใช
สมมติมันมีอะไรก็ตามที่เขาก็ไม่ชอบบอลเหมือนกันแล้วบอลไม่คิดจะปรับบ้างเหรอวันนี้เรากำลังคิดแบบเอาแต่ใจตัวเองและเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลอยู่
่ ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกแค่เพียงว่าเธอไม่เห็นเหมือนที่ฉันคิดเลยเธอไม่ดีเธอไม่ใช่เธอนู่นนี่นั่นแล้วถ้าเกิดคุยกันแบบว่าเธอไม่ดีเธอไม่ใช่ตรงนั้นตรงนี้เธอต้องปรับเธอต้องแก้เธอต้องอะไรสิเฮ้ยบอลคิดถึงใจเขาบ้างหรือเปล่าว่า
ใช่ ค่ะ
แล้วถ้าเขาเองก็ สามารถ ที่อยู่กับบอลได้โดยที่บอลก็ไม่ได้ตรงใจเขานะแต่วันนี้เพราะเขารักบอลน่ะ
ค่ะ
ถูกไหมคะมันต้องคือพี่ไม่ได้บอกว่าอยากให้บอลจะต้องแบบ ทำอะไรเพื่อจะอยู่ต่อทั้งที่ไม่รักแล้วนะเพราะอันนั้นมันจะน่ากลัวที่สุดเลยไม่รักแล้วแต่ยังพยายามจะยื้ออยู่ต่อด้วยความรับผิดชอบอะไรบางอย่างอันนั้นก็ไม่ควร แต่การที่เราจะคุยกันก็ต้องปรับ mindset ก่อนคุยกันด้วยไม่งั้นบอลจะรู้สึกแค่เพียงว่าก็เพราะว่าเธออะ ทำแบบที่ฉันต้องการไม่ได้ไง
อืม
ฉันก็เลยต้องเลิกกับเธอ
ค่ะ
ไม่ค่ะ คนสองคนจะอยู่ด้วยกันมันต้องต่างคนต่างปรับเพราะเราต่างคนต่างก็มีอะไรที่ไม่ถูกใจกันและกันด้วยกันทั้งนั้นแหละ
อืม
เนาะ
ค่ะนะ
แต่ถ้าปรับไม่ได้ก็ไม่ต้องไปต่อ
ถูกแค่นั้น
ก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
น้องดำค่ะแฟนบอกว่ารู้สึกหมดรักเพราะว่าผมหัวโล้นครับฮะคือก่อนหน้านี้ผมได้ไปบวชมา <laughs> เดี๋ยวนะทำไมเหตุผลมันดูแปลกๆเนื่องจากคนในครอบครัวเสียตอนสึกแล้วมาเจอแฟนแฟนล้อผมว่าไอ้โล้นไอ้โล้นจนช่วงหนึ่งผมรู้สึกเสียความมั่นใจเลยทะเลาะกันแฟนผมก็ขอโทษและปรับความเข้าใจกันผมก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วผ่านมาเกือบเดือนผมบังเอิญเห็นแชทของแฟนที่เขาคุยกับเพื่อนในบทสนทนาที่คุยกันเขาพูดถึงผมประมาณว่าแฟนกูผมไม่ยาวแบบแต่ก่อนคิ้วก็ไม่มีกูฟีลแบบหมดรักไปเลย
อืม
ดูไร้สาระมากจริงนะเอาจริงพี่อ้อยว่า
เอาแล้วผมกับคิวมันไม่ยาวออกมาเลยค่ะ
นั่นน่ะสิคะมันมีความเคลื่อนตัวไม่ใช่หรอและมีอีกทีที่เขาพิมพ์ว่าตอนเจอกันตอนถ่ายสตอรี่รูปคู่กูไม่ลงรูปเลยไม่อยากให้เพื่อนมาเห็นด้วยซ้ำอายแทนกลัวเพื่อนขำคือมีที่หยาบกว่านี้อีกแต่แค่นี้ผมยกตัวอย่างมาตอนที่เห็นแชทน้ำตาผมแทบไหลเลยครับไม่คิดว่าคำพูดแบบนี้จะออกจากปากแฟนผมที่คบกันมา3ปีมันทำให้ผมนึกย้อนไปตอนที่คบกันมาตอนที่แฟนผมไม่สบายผมก็คอยดูแลตลอดอยากกินอะไรอยากทำอะไรก็ทำให้เก็บกวาดห้องก็ทำให้เวลาลำบากก็ช่วยเหลือดูแลกันวันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าการกระทำมันไม่สำคัญเท่ารูปลักษณ์ภายนอกตอนนี้ผมไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดี
อืม อืม
คือพี่ไม่
แปลกจัง
ได้อยากตัดสินใครนะแต่พี่มีความรู้สึกว่าไอ้คำว่าไร้สาระที่พี่พูดเนี่ยมันคือแบบนี้จริงๆนะคะหนึ่ง เราเองไปบวช และทุกอย่างมีความเคลื่อนตัวเดี๋ยววันหนึ่งผมก็จะต้องออกมา ยาวขึ้นคิ้วก็ต้องขึ้นมา
แล้วไปบวชก็เพราะว่าคนในครอบครัวเสีย
ถูกต้องมันมีเหตุผลน่ะ
มันก็เป็นแบบเหตุผล
ใช่ค่ะ
ด้วยเพราะฉะนั้นเลยแอบงงนิดนึงแต่ถ้าสมมตินะคะว่า ในจังหวะเวลาตรงนี้แล้วแฟนรู้สึกได้ขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
พี่ว่าดำก็ควรจะทบทวนเหมือนกันเนาะ
อืม
ว่าในที่สุดแล้วจริงๆแล้วอะค่ะเรารักกันมากพอขนาดไหนอะ
คน
ในการที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกันเพราะว่า
ค่ะ
โอเคมันก็อาจจะเป็นโจทย์อะไรบางอย่างที่เราดูไร้สาระเลยเนาะแต่มันก็อาจจะเป็นโจทย์อะไรบางอย่างว่าเอ้าตกลงที่ผ่านมาเธอรักฉันเพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกเหรอเพราะฉันมีผมเพราะฉันมีคิ้ว
อืม
หรืออะไร
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันมีอะไรที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เธอนั้นแปลว่าเธอก็จะไม่รักฉันอีกแล้วเหรออย่างนี้เหรอ
อืมค่ะ
ทำไมความรักของ
<chuckles>
คนเรามันถึงได้หมดง่ายจัง
ดูเปราะบางจังเลยอ่ะอ๋อเพราะไม่มีคิ้วเลยไม่รักละ ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะไม่รู้อันนึงนะก่อนที่เราจะรู้สึกด้อยค่าตัวเองนะคะ น้องดำต้องรู้สึกก่อนว่าเราสองคนต่างเลือกกันและกันนะ เราเลือกเขาและเขาเลือกเราถ้าบังเอิญว่าเขาเป็นคนที่อะไรก็ตามแคร์รูปลักษณ์ขนาดนั้นหรือไม่ให้เกียรติเราขนาดนั้นพี่ว่าน้องก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกันว่าคนคนนี้ควรอยู่ในชีวิตของเราหรือเปล่า แต่ใดๆก็ตามเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นการคิดแทน พี่ยังแนะนำให้คุยอยู่ดีแล้วก็บอกเขาด้วยว่าทำไมเรารู้สึกว่าการที่เราไม่มีผมในวันนี้เพราะว่าเพิ่งสึกมาและการไม่มีคิ้วในวันนี้เพราะเพิ่งสึกมา ดูเป็นความผิดมากมายจนกระทั่งทำให้เธอสามารถที่จะไม่รักฉันได้เลย ขอแค่อยากรู้ความรู้สึกจริงๆแบบไม่ต้องพยายามจะดูแลหัวใจนะอยากรู้ เราคุยกันแบบดีๆค่ะแล้วหลังจากนั้นตัดสินใจอีกทีเพราะพี่แค่รู้สึกว่าถ้าคนคนหนึ่งทำให้เราไม่ได้ภาคภูมิใจในตัวเองในการยืนข้างๆเขา ต่อให้ไม่ใช่เรื่องผมต่อให้ไม่ใช่เรื่องคิ้ว เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรก็ตามทีที่รู้สึกด้อยค่าในการยืนข้างๆเขาอยู่ดีอะเอาเราไปพูดกับเพื่อนว่าโอ้ชื่ออายจังเลยไม่กล้าลงรูปคู่พี่รู้สึกว่ามันคือการไม่ให้เกียรติกันในรูปแบบหนึ่งของความรักอะ
ค่ะบางทีผมหรือคิ้วที่ไม่มีตอนนี้อาจจะเป็นสิ่งพิสูจน์ใจ
ค่ะ
ของคนบางคนก็ได้ถึงแม้ว่าฟังดูเหมือนเรื่องไร้สาระแต่มันก็ทำให้เราได้เห็นใจ
ค่ะ
ใครบางคนจริงๆก็ได้นะคะน้องเบลค่ะน้องเบลบอกหนูเป็นสาวสองมีแฟนเป็นผู้ชายตอนที่หนูคบกับแฟนคนนี้เราเจอกันผ่านแอป
ค่ะ
Tinder แรกๆเราก็นัดมีอะไรกันบ่อยๆคิดว่าคงเป็นแค่คู่นอนแต่พอมันนานๆจนตอนนี้ความสัมพันธ์ของเราเข้าปีที่2แล้ว เราตัดสินใจคบกันจริงๆ 3-6 เดือนแรกเราไม่มีปัญหาเรื่องอย่างว่าเลยจนเมื่อเราย้ายมาอยู่ด้วยกันซึ่งทางฝ่ายชายเป็นคนที่ ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหนูที่เราตั้งใจสร้างครอบครัวเก็บเงินตัวติดกันตลอด24ชั่วโมงมีทะเลาะกันบ้างในเรื่องทั่วๆไปคือเป็นการใช้ชีวิตร่วมกันแบบปกติไม่มีปัญหามือที่3ใดๆจนพักหลังหนูเริ่มมีงานเยอะขึ้นหนูทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะทำที่บ้านหนูยอมตัดสังคมมามุ่งมั่นช่วยกันสร้างครอบครัวหวังจะซื้อบ้านด้วยกันหลังแรกแต่พอเข้าปีที่2หนูเริ่มเอะใจตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วหนูกับแฟนเริ่มมีอะไรกันน้อยลงก่อนนอนก็จะบ่นว่าง่วงไม่มีอารมณ์ แต่หนูแอบไปเช็คมือถือเขาถึงเห็นว่าแฟนมีการดูเว็บ18บวกแบบชายหญิงดูแทบทุกวันเช้าเย็นเพื่ออะไรหนูไม่แน่ใจแต่การที่เขาแทบไม่แตะต้องหนูเลยในทางกลับกันทุกวันเช้าเย็นก่อนนอนเขาก็ยังบอกรักหนูรักหนูคนเดียวทุกๆวันไม่มีขาดตกบกพร่อง ในมุมมองพี่ๆคิดว่าหนูควรทำยังไงดีคะหนูควรไปต่อปรับความเข้าใจกันหรือพอแค่นี้ดี
อืม
สำหรับหนูการมีอะไรกันมันคือการเติมเต็มไม่ได้ลามกแต่นี่มันไม่มีเลยค่ะจริงๆจะ3 เดือนแล้วทั้งที่ก่อนหน้าที่จะคบกันเรามีอะไรกันบ่อยมากหนูปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ท่านก็บอกว่าแฟนคนนี้ดูรักเราจริงๆนะพอใช้ชีวิตด้วยกันแทบจะ24 ชั่วโมงไม่มีเวลาให้ใครไปนอกใจหรือนอกสายตากันเลยแต่หนูก็ยังไม่ได้คุยกับเขาตรงๆไม่รู้ว่าแบบนี้เรียกว่าหมดรักไหมคะ
ก่อนจะเรียกมันว่าอะไรก็ตามเรามาถามตัวเองก่อนว่าถ้าความรักของเราความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกนะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่และบางทีก็ดับไวในขณะที่อีกหัวใจอ่ะยังเตรียมรับมือกับความดับไวนะไม่ทันเลยอ่ะแต่การหมดรักเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ค่ะเพียงแต่แค่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องนับเรื่องมือที่3คือบางคนเวลาที่รู้สึกว่าเมื่อคนสองคนเริ่มใส่ใจกันน้อยลง เธอมีมือที่3แน่เลยความน่ากลัวกว่าคือต่อให้ไม่มีใครแต่เขาก็ไม่ได้มีใจให้เราเท่าเดิมอันนั้นน่ากลัวกว่าเพื่อว่าการที่น้องไม่ได้คุยกับเขาคือเข้าใจนะคะบางคนอาจจะมองว่าหุยพี่พอพูดเรื่องบนเตียงปั๊บมันดูเป็นเหมือนกับหนูหมกมุ่นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตคู่อ่ะ พี่ว่าเราเดินหน้าด้วยกันด้วยความจริงจังมาก่อนหน้านี้ไม่ใช่หรือเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากใช้ชีวิตคู่กันอย่างจริงจังอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาในการบั่นทอนการใช้ชีวิตคู่ของเรา เราก็ต้องควรคุยกันคือไม่ได้คุยกันว่าทำไมเธอไม่มีอะไรกับฉันเลยแต่ เธอวันนี้ความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงบ้างนะเธอรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ฉันยังเป็นคนที่เธออยากจะเดินหน้าต่อไปด้วยกันหรือเปล่า คุยกันดีๆค่ะเชิงแก้ปัญหาร่วมกันน่ะมากกว่าการที่จะมาตำหนิว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ทำไมเธอถึงไม่ทำแบบนี้และก่อนที่เราจะไปคุยกับเขาอะค่ะน้องต้องคุยกับตัวเองเหมือนกันนะว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าต่อไม่ได้ เราจะวางหัวใจของเรายังไงเราจะมีวิธีคิดและวิธีการดิวกับใจตัวเองยังไงดิวกับความเจ็บปวดของเรายังไงเพื่อเตรียมความพร้อมไว้ก่อนไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะคืออะไรอืม
แต่ถ้าสมมติมองอีกมุมหนึ่งสมมติมองอีกมุมหนึ่งนะคะว่า
ค่ะ
บางคนอาจจะแยกสองเรื่องไว้จากกันหรือเปล่า
ค่ะ
ความรักคือความรักเซ็กส์ก็คือเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ในที่สุดแล้วนะคะมันการที่เราจะอยู่กับใครสักคนหนึ่งมันก็คงจะต้องแบบมันก็คงต้องมีทั้งสองเรื่องอยู่แล้วแหละอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะว่าเหตุผลของเขาอะคืออะไร แต่พี่ก็เคยเห็นเนาะมีบางคู่ค่ะที่แบบพออยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วพี่อ้อยแล้วก็ไม่มีเรื่องแบบนี้เลยแต่อันนี้อาจจะแอบสงสัยนิดนึงตรงที่ว่าเฮ้ยเขาก็ไปดูเว็บ18บวกนะ
อืม ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นั่นหมายความว่าอะไรนะหมายความว่าเขากำลังอยากจะมีกับคนเซ็กกับคนอื่นเหรอ
เขามีความต้องการทางกายอยู่แต่ทำไมไม่ใช่เราอืมค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งปวงอะค่ะเราจะมานั่งสงสัยอยู่แบบนี้ไม่ได้เรื่องแบบนี้ยังไงก็ต้องคุยกันกับคนสองคนลองคุยกันแบบตรงๆคุยกันแบบไม่ได้กล่าวโทษคุยกันแบบ อยากรู้จริงๆว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรือเธอคิดอะไรอยู่ คำตอบของเขาอะค่ะมันจะทำให้เราได้รู้ว่า อ๋อจริงๆแล้วเขาเป็นอะไรเขาคิดอะไรหรือแม้แต่ว่าเขาโกหกนะเขาตอบแบบโกหกตอบแบบเอาใจ
อืม
ถ้าเราถอดรหัสเราอ่านออกเราก็จะรู้ว่าอ่ะนี่พูดไม่จริงนี่นาแต่อย่างน้อยที่สุดอะค่ะเปิดโอกาสให้เขาได้พูดได้แสดงตัวออกมาก่อนแล้วเราค่อยสรุปอะไรอย่าไปรู้สึกว่าแบบ โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไปต่อแล้วหรือพอแค่นี้ละอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเปิดโอกาสกันหน่อย
อืม อืม
คุยกันหน่อย
ค่ะ
และอย่างน้อยที่สุดนั้นน่ะถ้าเราพอจะเข้าใจว่าความคิดของเขาคืออะไรได้ อะอย่างที่บอกแหละบางคนนะพี่อ้อยคุยกันแล้วรู้เลยว่าอีกคนกำลังโกหกเราอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ยังได้รู้ไงว่าอ๋อนี่เธอกำลังโกหกฉันอยู่แต่ตอนนี้มันเหมือนแบบยังไม่รู้อะไรเลยแบบไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้แสดงอะไรออกมาเลยอ่ะพี่ว่ามันยากเกินไปสำหรับการที่เราจะตัดสินใจอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่หรือแม้แต่การที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเขารักเธอจะตายอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงจะเอาเวลาไหนไปนอกใจ มันใช้ไม่ได้กับวันนี้แล้วนะคะวันนี้ต่อให้เจอหน้ากันทุกวัน แหมอุปกรณ์การสื่อสารน่ะมันก็เอื้ออำนวยต่อการจะคุยกับคนอื่นได้เยอะถ้าพูดตรงๆไม่ได้ทำให้หนูนอยไปก่อนนะแต่เพียงแต่แค่บอกว่าวันนี้ไม่มีอะไรเสมอไปอีกต่อไปแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบังเอิญอันนั้นจะเอามาแล้วหนูก็บอกว่าก็เชื่ออย่างที่แม่เขาบอกแล้วค่ะว่าอยู่กับหนู24ชั่วโมงคงไม่มีเวลาไปนอกใจหรอกมั้ง ไม่คิดแทนพี่ว่าวันนี้เราคิดแทนกันยากเพราะว่าจิตใจของคนซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะคะน้องแก้วค่ะหนูควรทำยังไงดีคะจู่ๆคนที่หนูคบอยู่เขามาบอกกับหนูว่าหมดรักแล้วคือวันนี้หนูเพิ่งโดนบอกเลิกด้วยเหตุผลว่าอยากอยู่คนเดียวกับไม่ได้รู้สึกอะไรกับหนูแล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมาเขาโกหกว่าไปทำงานบอกฝันดีล่วงหน้าแล้วแยกย้ายเลยค่ะ ฮะฝันดีบอกล่วงหน้าได้ด้วย
อืม
แต่ความจริงเขาไม่ได้ไปทำงานนะคะและเขาก็ไม่ได้โทรมาคุยกันเลยหายไป2อาทิตย์ได้จนวันนี้เป็นวันหยุดหนูเลยตั้งใจไปเคลียร์กับเขาที่ห้องหนูถามเขาว่าทำไมถึงต้องโกหกเขาให้คำตอบว่าอยากอยู่คนเดียวหนูถามว่าเพราะอะไรเขาเงียบหนูก็ถามคำถามเดิมค่ะอยู่ครึ่งชั่วโมง
โอ้
จนเขาพูดขึ้นมาว่ามันไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยแล้วอะไม่อยากคุยไม่อยากเจอ หนูก็ถามว่าไม่เลิกได้ไหมแต่เขาไม่อยากไปต่อเพราะไม่ได้รู้สึกรักคือที่ผ่านมามันไม่มีสัญญาณนะคะไม่มีอะไรบอกหนูเลยว่าเขารู้สึกแบบนี้แต่หนูยังรู้สึกกับเขาเหมือนวันแรกที่คบกันหนูยังอยากมีอนาคตด้วยกันค่ะไม่อยากเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างอีกแล้วหนูควรทำยังไงดีคะ
อุ้ยน้องเกลต้องเข้าใจก่อนนะคะลูก
อืม ค่ะ
เรื่องของความรักเนาะมันเป็นเรื่องคนสองคน ที่ต้องรู้สึกตรงกันที่ต้องเลือกกันและกัน มาถึงวันนี้ไม่รู้แหละว่าเหตุผลมันคืออะไรเนาะเพราะบางทีเราถามว่าทำไมล่ะคะพี่ทำไมคำถามว่าทำไมบางทีก็ตอบไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
นะคะมันอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น แต่พอณตรงนี้แล้วณจุดนี้เขาค่อนข้างยืนยันในจุดยืนของเขาชัดเจนแล้วแหละ
อืม
ว่าไม่รู้เหตุผลอะไรก็ไม่รู้แหละแต่เขาไม่อยากไปต่อกับเราแล้วมันยากมากเลยค่ะเกลเอางี้พี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วกันที่เราจะอยากไปอยู่ฝ่ายเดียว
อืม
บางทีคนเราก็ไม่เท่ากันเนาะ
ค่ะ
ในขณะที่แบบความรักของคนคนนึงแบบ ดับไปแล้วอ่ะอีกคนยังแบบตั้งอยู่เหมือนเดิมเลย
อืม
มันก็เลยไม่พอดีกันนะคะวันนี้หนูยังรู้สึกกับเขาเหมือนวันแรกอยู่เลยหนูยังรู้สึกอยากมีอนาคตอยากไปต่อเลยแต่อีกคนเขาเปลี่ยนไปแล้วถามว่าเราทำอะไรได้ไหมมันยากจริงๆนะเกลที่เราจะไปบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอไม่รักฉันก็ได้แต่ขอไปต่ออย่างเงี้ย
อืม
ในที่สุดแล้ววันนึงอ่ะมันก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดีแหละ นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าทำอะไรพี่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจจริงๆนะในกรณีแบบนี้คำว่าทำใจฟังดูเหมือนแบบโอ้โหพี่มันเป็นไปไม่ได้มันยากมากเลยหรือพี่ตอบง่ายๆ
อืม อืม <chuckles> ค่ะ
แต่การแก้ปัญหาความรักมักจะต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าทำใจก่อนนะคะเพราะถ้าไม่ทำใจให้ได้แล้วอะ เราก็คงจะแบบไปต่อของเราเองไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะแล้วน้องบอกว่าไม่มีสัญญาณเลยค่ะพี่ว่าสัญญาณเยอะจะตาย การบอกฝันดีล่วงหน้าแล้วหายไปเลย2 อาทิตย์ ฝันดีไปอีก2 อาทิตย์นะ แล้วก็หายไป ไม่รู้สิเวลาให้กันน้อยไปมันแปลว่าความใส่ใจน้อยลงอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นมันคือสัญญาณค่ะเพียงแต่แค่ตอนนี้น้องเองอาจจะยังยอมรับสัญญาณนั้นไม่ไหวยังยอมรับความจริงไม่ได้ว่าเขาไม่ได้รู้สึกอย่างเดียวกับเราที่สุดแล้วนะคะวันนี้ต่อให้เดินหน้าน้องก็จะต้องเดินหน้ากับการฝืนใจของอีกคนนึงอะและพอระยะยาวๆพี่ว่าหนูไม่มีความสุขหรอกเราอยากให้คนที่อยู่กับเรามีความสุขในการอยู่ใกล้กันไม่ใช่อยู่กับเราแล้วก็ทำหน้าอึนๆเงินๆ พอถามเขาก็บอกแล้วไงว่าอยากอยู่คนเดียว หนูไม่ได้อยากได้คนรักแนวนี้ค่ะหนูอยากได้คนรักที่รักกันไม่ใช่อยู่กับเราเพียงเพราะว่าก็อยู่แล้วไงจะเอาอะไรอีกเห็นป่ะมันไม่ได้แปลว่ามีแค่อากัปกิริยาเท่านั้นที่ได้มายืนข้างๆกันแต่หัวใจเขาไม่มีเราอะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะแยกย้ายหนูอาจจะเศร้าน้อยกว่าก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ชื่อตอนอาจจะบาดเจ็บหัวใจหน่อยหมดรักแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ว่าจะตั้งตัวได้หรือตั้งตัวไม่ได้ก็ต้องยอมรับความจริงค่ะในเมื่อความรู้สึกของคนสองคนมันไม่เท่ากันตอนรักยังรักไม่เท่ากันอย่าหวังว่าตอนเลิกกันความผูกพันจะเท่ากันพอดีเป๊ะเราเห็นมาหลายคู่นะคะบางทีเลิกกันปั๊บฮะทำไมความผูกพันของเขากับเราดูหายไปเลยเพราะเขาเริ่มผูกพันกับคนใหม่แล้วก็มี
บางคนแบบเลิกกันปุ๊บเขาไปมีคนใหม่แล้วเอ้าทำไมฉันยังคิดถึงเธออยู่เลย
นี่แหละ ค่ะเพราะความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จำเป็นจะต้องเลือกกันและกันนะคะนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์นั่นคือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์จะมีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันด้วยลองไป search ได้นะคะใน Apple Podcast และในแอป Podcast ที่มีค่ะเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของหลายๆคนตรงนี้แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode ที่แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ